ที่มาของเอ่อ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันก็เกิดจากกระบวนการการเผาทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผาป่าไม้เผาพื้นที่ทางการเกษตร เอ่อในรถยนต์การสันดาปภายในในรถยนต์ในอุตสาหกรรมทั่วไป ในร้านขายไก่ย่างหมูกระทะก็สามารถทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ทั้งหมดครับ ทีนี้กระบวนการอย่างเงี้ยมันถ้าเกิดว่าว่าเราจะแก้ทั้งหมดนะครับ เราอาจจะไม่สามารถแก้ทั้งหมดได้เนื่องจากว่ามันเป็นกระบวนการแห่งรัฐเนาะบางอย่างเนี่ยคือการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า มันจะมีการเกิดพื้นที่ต้นทางนะครับ ต้นทางที่มันลอยมาอยู่กับอากาศกับพื้นที่เอ่อปลายทางในระบบปิดอย่างเงี้ยพวกเนี้ย เอ่อในงานของงานวิจัยเองอะฮะพื้นที่ต้นทางมันอาจจะต้องอาศัยความเข้าใจ ร่วมแรงร่วมใจกันก็อาจจะต้องอาศัยนโยบายในการขับเคลื่อนกลางทางก็เช่นเดียวกัน แต่ในพื้นที่เป้าหมายฮะปลายทางเนี่ย ไอ้นี่มอนในส่วนเราทำได้ครับ เนื่องจากว่าเราเรามีหอกรองอากาศเนาะที่ร่วมกันกับกสทช แล้วบริษัทไทยโซลาร์เวย์ซึ่งเป็นนิสิตปริญญาเอกกับเราเนี่ยพัฒนาร่วมร่วมกันมา แล้วก็เอาไปใช้งานจริงตอนนี้อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลพุทธชินราชกับ กับหลังวัดใหญ่เพื่อทดสอบใช้งานจริงอยู่นะครับ แล้วก็เห็นว่าจะมีโครงการขยายผลในอนาคต แต่ทีนี้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นเองที่เราคุยกันนะครับ ว่าถ้าเกิดในแง่ของการที่เราเป็นนักวิชาการหรืออยู่ในจังหวัดพิษณุโลกเราจะทำอะไรได้บ้าง ผมเองก็เลยแนะนำไปว่าส่วนหนึ่งอะสิ่งหนึ่งเราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่ามันมีจริงหรือเปล่า อย่างเช่น เราอาจจะต้องมีการพัฒนาเซ็นเซอร์ครับ ตัวตรวจวัดที่มันแพร่กระจายไปให้ครอบคลุม เพราะว่าทุกวันนี้เวลาเราพูดถึง พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ เราอาจจะใช้สถานีตรวจวัด จากกรมควบคุมมลพิษเนี่ยตัวเดียวและเป็นตัวแทนทั้งหมด แต่ทีเนี้ยเวลาเราพูดถึง เทคโนโลยีของ พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกวันนี้มันไม่ได้แพงครับ ถ้าเกิดเราเชื่อว่านักวิจัยไทยเราพัฒนาได้แล้วเราเชื่อมั่นแล้วเรารองรับมัน เพราะหัวใจมันคือเซ็นเซอร์ไอ้ตัวเวลาเราเลือกเซ็นเซอร์ครับ เราก็เลือกเซ็นเซอร์ที่มันมี certify มาแล้วที่มีเอ่อมี standard มีมาตรฐานรับรองมา แล้วก็มาปรับใช้แล้วก็ทำให้มันแพร่กระจายไป ถ้ามันเราสามารถเก็บข้อมูลแบบ real time ได้ เราจะทำให้ไอ้ไอ้การเฝ้าระวัง พี เอ็ม สองจุดห้า มันแบบทันท่วงที ถ้าพื้นที่ตอนนี้ที่เราทำงานวิจัยร่วมกับทางเทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยครับเราติดไปแล้วแปดตัวกำลังจะขยายผลให้เป็นสามร้อยตัว ต่อไปถ้าเกิดว่าเราจะออกไปวิ่งใช่ไหมฮะอยากจะดูแลสุขภาพอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยอย่างเงี้ยเราจะออกไปวิ่งไหมอันเนี้ยเอ่อผู้ใช้เองชาวบ้านเองอาจจะต้องนั่งคิดแล้วเราก็เฝ้าระวังเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยรอดจากความเสี่ยงตรงนี้ไปก่อน ส่วนถ้าพอมันมีกระจายไปทั่วจังหวัดสมมติมันติดไปทั่วจังหวัดเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะส่งเสริมในการออกนโยบายอย่างเช่น ถ้ามันสิบปีสมมติว่ามันเอ่อที่พงพิรามมีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้นแล้วเราไปดูอ๋อมันมีการเผาเราก็เชื่อมโยงได้เลยว่าอ๋อการเผาตรงนั้นอ่ะทำก่อให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วคน ทั่วไปเห็นข้อมูลทั้งหมดว่าอ๋อที่พรหมพิรามมี พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะ เวลาเขาจะเลือกไปเที่ยวเขาอาจจะไม่ไปเขาอาจจะไปเอ่อบางกระทุ่มหรือไปเนินมะปรางแทนซึ่งสะอาดกว่าไอ้ตัวนี้ก็จะทำให้แต่ละพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะเอ่อลดการเผาลงมาได้เนื่องจากมันเป็นจิตวิทยาเป็นเป็นแรงขับเพื่อที่บอกว่าเอ้ยถ้าคุณคุณเผาคนจะไม่มาเที่ยวนะเศรษฐกิจคุณก็จะแย่ลงนะในฐานะของกลไกแห่งรัฐก็อาจจะมีมาตรการลงไปกำกับดูแลเพื่อให้มันไม่เกิดตรงนี้ขึ้นได้ครับแล้วไอ้อีกอย่างหนึ่งแต่ว่าไอ้กระบวนการจะไปห้ามเขาเผาเลยเออมันก็มันก็ลำบากเนื่องจากว่ามันเป็นอาชีพเขาอย่างเช่นเออเขาถ้าเกิดว่าเราไม่ให้เขาเผาเราอาจจะต้องมีการส่งเสริมผู้ประกอบการบางรายไปช่วยเขาทำให้ขยะพื้นฐานของเขาเนี่ยไอ้พวกขยะทางการเกษตรเนี่ยมันมีราคาขึ้นมาการพัฒนารถเก็บเกี่ยวการพัฒนาอุปกรณ์ที่ไปรวบรวมมาไปส่งโรงไฟฟ้าอันนี้อาจจะต้องเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งแม่ค้าขายไก่ย่างเราจะบอกว่าเฮ้ยคุณคุณไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องขายไก่ย่างนะมันมันก็ทำยากเนาะเราอาจจะมีพื้นที่ให้เขาและมีหอฟอกอากาศนะครับไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ดูดมาเลยดูดมาเลยเพื่อที่จะทำให้มันเป็นอากาศสะอาดในพื้นที่ที่คนเยอะๆอย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นตลาดอย่างเงี้ยครับโรงเรียนเงี้ยอาจจะต้องมีระบบพวกนี้เข้าไปสนับสนุนเพื่ออย่างน้อยคุณภาพชีวิตมันก็จะดีขึ้น
อืม จากเบื้องต้นที่ เอ่อ ท่านอาจารย์ได้พูดถึงเกี่ยวกับตอนนี้เนี่ยเราได้มีการทดสอบหอกรองอากาศไปติดไปทั้งหมด แปด ตัว ตรงนี้เราได้ข้อมูลเชิงประจักษ์อะไรที่น่าสนใจบ้างไหมครับ
อ๋อ ตัวเครื่องมือวัด พี เอ็ม สองจุดห้า ติดไปแปดตัวนะครับหอกรองอากาศติดไปสองตัวครับ
อืม
ไอ้เครื่องมือวัดเนี่ยเราพบเลยว่าเออไอ้ แต่ละพื้นที่ใน เทศบาลเนี่ยมีค่าเฉลี่ยของ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่เท่ากัน แน่นอนครับไอ้ตรงไหนที่มันสะอาดเนาะไม่ค่อยมีรถวิ่งไม่ค่อยมีควันมันก็จะมีน้อยหน่อยไอ้ตรงไหนที่เป็นที่พื้นที่รัชเอาอย่างเช่นสี่แยกไฟแดงพื้นที่ที่มีคนชุมนุมเยอะแยะมีรถวิ่งเยอะๆมันในช่วงเวลารัชเอาครับมันก็ขึ้นขึ้นมาไอเนี้ยถ้าเราเก็บข้อมูลไปเยอะๆขึ้นเราจะทำให้ให้เห็นเลยว่าอ๋อต่อไปเนี่ย พื้นที่ถ้ามันเกิดข้อมูลซ้ำๆซ้ำๆกัน บริเวณเนี้ยมันจะมีโอกาสจะมี พี เอ็ม สองจุดห้า สูงในช่วงเวลาอย่างเนี้ยอย่างเช่นสี่แยกไฟแดงอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีในอนาคตที่จะเอาไปฟอกแถวๆนั้นหรือหลีกเลี่ยงหรือบริหารจัดการพื้นที่เพื่อให้มันลดลงมาพวกนี้ก็จะสามารถทำได้ครับ ก็เป็นการเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาคูรวมกันแล้วมาวิเคราะห์เบื้องต้นเราต้องมีข้อมูลก่อนมีตัวมีมีตัวเซ็นเซอร์ก่อนมีตัวเครื่องมือวัดที่จะเอาไปทำงานตรงนี้ก่อนนะครับ
อืม ค ครับ และที่สำคัญช่วงนี้ อ่า มีการพูดถึงเรื่องของช่วง เอลนีโญ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าฝุ่น PM สองจุดห้า หลังจากนี้ไปเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหลังจากนี้หรือเปล่า ผ ผนวกกับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงเรื่องของ เอลนีโญ อย่างงี้หรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ก็มีความเป็นไปได้ครับแต่ว่าอย่างนี้นะครับเอ่อจากตัวเลขจริงๆเนี่ยไอ้ตัวเอลนีโญไม่ได้บอกว่าจะทำให้ฝนน่ะมันน้อยลงนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะชิดหมายความว่าเอ่อ พื้นที่ที่มันแล้งมันร้อนนะครับน้ำระเหยเร็วเร็วเสร็จมันไม่ฝนไม่ได้ตกตรงนั้นมันก็อุ้ม อุ้มไอ้พวกความชื้นเนี่ยไปตกตรงพื้นที่ที่มันใกล้ทะเลเนี่ยที่สามารถทำให้มันกลั่นตัวได้ออกมาเป็นเม็ดฝนได้เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์เอลนีโญเวลาเรามองในใน ภาพรวมของประเทศเนี่ยฝนอาจจะไม่น้อยลง นะแต่ในพื้นที่ที่มันเกิดปัญหาอย่างเช่นพิษณุโลกอย่างเงี้ยฝน เวลามันร้อนฝนอาจจะไม่ตกบริเวณนี้อาจจะไปตกที่อื่น อันเนี้ยเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์เอลนีโญอาจจะทำให้พื้นที่บางพื้นที่แล้งและพื้นที่บางพื้นที่น้ำท่วม เกิดขึ้นได้ครับ
อืม
แล้วมันก็ยังไม่มีผลชัดเจนแต่แนวโน้มมันมีโอกาสทำให้พื้นที่ที่มันประสบภัยอย่างเงี้ย มีโอกาสเกิดไฟป่ามีโอกาสเกิด ฝุ่นเยอะแยะขึ้นอันนี้มีมีแนวโน้มที่เป็นไปได้ครับ
อืม ครับ และจากเบื้องต้นขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมที่ผ่านมาที่ท่านอาจารย์เพิ่งออกจากห้องประชุมมา อันนี้เขากำลังมีการพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพอากาศ หรือเปลี่ยนแปลงในลักษณะประมาณไหน แล้วก็ในฐานะของนักวิชาการเองเนี่ยจะมีส่วนร่วมตรงนี้ยังไงได้บ้างไหมครับอาจารย์
ครับในที่ประชุมก็จังหวัดนะครับก็พยายามที่จะเฝ้าระวังต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศแต่ว่าเน้นไปไปในเรื่องของโลกร้อนมากกว่าเอ่อการการเกิดเอ่อ
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับอันนี้แต่ว่า เอ่อทั้งหมดก็มีการเอ่อมาทำเป้าหมายการวางแผนว่าเราจะลดไอตัว คาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างไรก็มีการทำตัวชี้วัดกันครับว่าในมิติต่างๆเนี่ยเราจะลดได้ในประเด็นไหนบ้างมีการตั้งเป้าหมายกันซึ่งไอตัวที่ เอ่อน่าจะส่งเสริมที่สุดอย่างเช่นการส่งเสริมให้การให้มีการใช้พลังงานทดแทนการแปรการการเอ่อส่งเสริมการใช้รถไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับก็ก็จะถูกผลักดันออกมาหรือการบริหารจัดการขยะนะ หรือเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรอะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะถูกผลักดันเข้ามาครับซึ่งก็ตัวพลังงานทดแทนก็ยังเป็นตัวหนึ่งครับที่ได้รับการผลักดันเพราะว่า เค พี ไอ ตัวเปลี่ยนตัวเขาคาร์บอนมันสูงการส่งเสริมพื้นที่การปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยครับซึ่งโครงการหลายๆโครงการก็มีนะครับอย่างเช่นทางเชียงใหม่เขาก็มีโครงการหนึ่งเนาะชื่อว่าเอ่อ ไม่ปลูกนะ ถ้าเอ้ยถ้าที่ไม่เผาเราซื้ออย่างเงี้ยฮะ
อือฮึ
ก็ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ร่วมๆกันเนี่ยผมว่าภาพรวมใน ภาคของประเทศไทยหรือในจังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยก็อาจจะได้ผลดีขึ้นด้วยนะครับไอ้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องระดับนโยบายเนาะถ้าเกิดช่วยกันคนละไม้คนละมือต่างคนต่างองช่วยกันอย่างเงี้ยมีมันมีโอกาสที่จะปรับนะฮะการปลูกต้นไม้ครับผมก็อย่างเช่นนะถ้าเกิดเราไม่มีไม่รู้จะทำอะไรก็ปลูกต้นไม้ไว้ก่อนนะมันก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกัน ครับ
ครับในส่วนสุดท้ายให้ท่านพูดถึงสิ่งที่ท่านอาจารย์ตั้งใจที่อยากจะทำหลังจากนี้ไปเป็นเรื่องประมาณไหนครับอาจารย์ทิ้งท้ายได้เลยครับ
ครับตอนนี้นะครับภายใต้ของผมผมตอนนี้ผมเป็นประธานหลักสูตร Smart City Management and Digital Innovation เนาะแล้วก็เอ่อยังเป็นนายกสมาคมพลังงานทดแทนสู่ชุมชนแห่งประเทศไทยด้วยตอนนี้ที่เราอยากจะทำให้มันเกิดภาพจริงๆก็คืออยากจะให้คนเนี่ยหันมาสนใจกับเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเอ่อซึ่งมันจะส่งผลกระทบโดยตรงกับเราอย่างอย่างตรงไปตรงมานะครับการที่ทางวิทยาลัยพลังงานทดแทนและสมาร์ทเทคโนโลยีเนี่ย มหาลัยนเรศวรเนี่ยเราเราอยากจะเป็นพื้นที่ทางด้านวิชาการที่จะให้ทุกๆคนเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกับเราในการส่งเสริมให้เกิดเทคโนโลยีทางด้านพลังงานซึ่งมันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการลดปัญหาเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะบอกให้คนประหยัดได้เพราะว่าบางคนเขาประหยัด เยอะอยู่แล้วแต่ว่าทางเรื่องหนึ่งนะที่จะเอามาช่วยทดแทนได้ก็คือการที่เอาเทคโนโลยีที่มันมีการพิสูจแล้วทำวิจัยแล้วเข้าไปส่งเสริมต่อการใช้งานที่เอ่ออย่างเป็นรูปธรรมนะฮะและอย่างใช้งานได้จริงอันนี้ตัวหนึ่งในวิทยาลัยพลังงานทดแทนมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งเนาะฮะที่อยากจะเอ่อเชิญชวนให้ทุกๆท่านนะครับเข้ามาทำงานร่วมกับเราไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรมตัวจังหวัดเองตัวเทศบาลต่างๆเนี่ยเข้ามาทำไม่ว่าจะเป็นมิติของทางด้านพลังงานหรือทางด้าน Smart City นะครับเพราะว่ามอนเรศวรมีความพร้อมเพียงพอที่จะเอ่อที่จะสามารถที่จะเอาองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยไปช่วยได้ครับ